สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์มแล้วตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Craft Shooter FPS Battle นั่นเองนะครับ เรียกกันสั้นๆว่า Craft Shooter แล้วกันนะครับผม ตอนนี้เราอยู่กันในตัวละครอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าเขาให้เราไล่ฆ่าคนนะครับ โอ้ฆ่าไปแล้วเดดพูลหนึ่งศพ และไหนมันจะมีคนอื่นให้เราฆ่าอีกไหมเฮ้ยนั่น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 สไปเดอร์แมนครับผม ไหนดูดิ โชว์เรียบร้อย เป็นไงอย่างเถื่อนอ๋อนี่คือตัวละครเราเหรอ โอเคทำไมมันน่ารักจัง คราวนี้เราได้เล่นเป็นปืน Gatling เหรอ ภารกิจก็คือฆ่าศัตรูให้หมดนะครับ โชว์เรียบร้อย เอ๊ะ ตัวคุ้นๆเอ๊ะตัวพวกนี้มันเหมือนตัวที่อยู่ในเกม Garten of Banban หรือเปล่า เฮ้ย โอ้โห มันมีปล่อยแสงใส่เราด้วย โอเค เอาเกมนี้มันยิง auto นะ เราไม่ต้องกดยิงนะครับ แค่เล็งเป้าไปโดนศัตรูก็ยิงให้เราเลย ไม่ทันไรเลเวล4แล้วครับ ตอนนี้เราสามารถที่จะเพิ่ม damage หรือเพิ่มโล่ได้ เอาโล่สิครับ เอาโล่มาก่อน damage มาอันนึงก็พอ เลือกหน้าที่ของคุณ ไม่เลือก ไม่เอาอะไรทั้งนั้น คราวนี้เราได้เล่นเป็นเลื่อยครับ เรื่อยๆครับผม เลื่อยนรกของเรานั่นเอง ค้นหาอะไรนะ ระเบิด2อัน อ่ะ เจอละ ระเบิด1อัน เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตายไปแล้วครับผม1เอาพี่มาอยู่ห้องเดียวกับผมตั้งแต่เมื่อไหร่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราหาระเบิดอันถัดไปครับ ห้องนี้มีอะไรแปลกๆ ต้องเลเวล8เท่านั้นถึงจะเข้าได้ เราเลเวลเท่าไหร่แล้วเนี่ยตอนเนี้ย เฮ้ยฆ่ามันก่อน โอเค ระเบิดเหลืออีก1ลูกเหรอ เฮ้ย นี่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 เดี๋ยวกันนะ เดี๋ยวกันนะ มันอยู่ตรงนู้น อยู่ตรงนู้น เราต้องหาทางเข้าห้องนู้นครับ ห้องนี้ ห้องนี้ อ้าว มันไม่มีที่เข้า ฆ่ามัน เราต้องเข้าไปในบ้านนั้นให้ได้ด้วยประตูอยู่นี่ โอเค เสร็จแล้วก็พี่เข้ามากันเยอะแยะ อะไรกันนะกันหนาครับเนี่ย นี่ไง นี่ไง ประตูนี่ไง โชว์ เรียบร้อย แล้วเราก็จะได้ระเบิดอีก1ลูก ระเบิดมันแปลกๆนะ เหมือน Minecraft เลย <laughs> เหมือนใน Minecraft เลยนะครับผม โอเค เก็บไป เฮ้ยโห up speed ได้ เอา speed ก่อน speed เร็วๆหน่อยแล้วกันนะครับ ถ้าเราดูโฆษณาเราก็สามารถจะเลือกหน้าที่เลือกอะไรของเราได้ แต่ว่าเราไม่ดูครับ เอาไว้ก่อน เราได้เล่นเป็นฟลินต์เหรอ เราคือเจ้าหนวดพวกนี้นะครับ ฆ่าคนให้ได้6คนภายใน3นาที นี่แน่เป็นไงล่ะ ไปละ1ครับผม1ศพ แล้วก็ทีนี้มี minimap ก็ไม่ได้ช่วยอะไรบ้านมันงงเหลือเกิน เป็นในชั้นหนังสือ ตรงนี้เป็นประตูออกไปจะเจอ1คนตรงนี้ เอาเพื่อนเราเหรอ เอาซวยแล้วครับผมเลยอีก3นาที17วิขาดอีก4อันนี้ไง1ไปอีก1แล้วนี่อีก1เป็น2โอเคเหลืออีกคนเหลืออีก2โอ้มันก็เหมือนเกมซ่อนแอบนะ Hide and Seek อะไรประมาณนั้นประมาณนี้ ประตูนี้เราเข้าหรือยังข้างหน้าครับ มีความรู้สึกว่าเจอนั่นไงอีก1 ซูเปอร์แมนเอาเรียบร้อยทำไมพี่ตายง่ายเหลือเกินครับพี่ไม่ได้อัพเลือดมาหรอครับพี่นู่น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 เฮ้ยโอ้โหรองเท้าใส่แล้ววิ่งเร็วขึ้นนิดนึงนิดนึงจริงๆนะแทบไม่ได้รู้สึกแตกต่างไปครับเรียบร้อยเฮ้ยไอ้นี่คือฟลินใช่ไหมเอาความเร็วครับความเร็วมาก่อนความเร็วคือที่สุด คราวนี้ต้องทำอะไรเอาระเบิดไปใส่ในจุดวางระเบิดนี่ไงนี่ไงเฮ้ยเดี๋ยว เอา ไอ้นี่มันตัวอะไรครับเนี่ยโซนิกเหรอคือมันต้องดูดีๆนะครับศัตรูเกมนี้เอ้ยนั่นก็ศัตรูเหรอทำไมมันแปลกๆทำไมมาเป็นภาพ sprite 2มิติไม่รู้ฆ่าไปก่อน มันจะมีเพื่อนเราอยู่ในตำแหน่งต่างๆมันหลบอยู่หลังประตู ถ้าเราไม่ระวังมันก็จะยัดหน้าเราโอ้โห damage พี่เขารุนแรง ประเด็นคือเลือดเราน้อยครับเลือดเราแค่11เองนี่ไง จัดไปก่อนครับเฮ้ย The Rock The Rock ก็มาโอเคเรียบร้อยมี The Rock ด้วยว่ะโอ้โหเพื่อนเราน็อกไปแล้วหนึ่ง ชุบก็ไม่ได้นั่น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  ยำม้ายำม้าเดี๋ยว โอเคมันมี reload กระสุนเปลี่ยนกระสุนใหม่เปลี่ยนตับใหม่ออกมาครับ ค่อยๆเก็บไปทีละตัวสองตัวนั่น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 เห็นนะเห็นนะมันอยู่หลังประตูอะเปิดแล้วถอยนั่นไงนั่นไงตำแหน่งที่เราต้องวาง ยิงก่อนครับผมโอ้โหโซนิกแบบหลอน โอเค ทำไมอยู่ดีเกมนี้มันก็ระทึกขึ้นมาซะงั้นโอเคใส่ไปแล้วหนึ่งครับเอาล่ะทีนี้เหลืออีกหนึ่งเอ๊ะเห็นตำแหน่งวางอยู่ตรงไหนนะอยู่อีกฝั่งหนึ่งหรือเปล่านั่นไงอยู่ตรงนู้นครับมันก็อยู่หลังจุดเกิดเรานี่นะใช่ไหม เช็คซ้ายเช็คขวาดีๆมันอาจจะโผล่มาได้ทุกเมื่อนั่นไงหนึ่งตัวโอเค ยืนห่างๆไว้โอ้เยี่ยมเอาละ reload กระสุนเสร็จปุ๊บเข้าไปข้างในเลยครับข้างในน่าจะมีเพื่อนเราอยู่คนหนึ่ง เพื่อนเราจะเป็นจุดเขียวโอเค วางเรียบร้อย จบภารกิจเฮ้ยยากว่ะอันนี้ยาก HP มาก่อนครับเอาเลือดก่อนเลือดเราน้อยมากคราวนี้ได้เล่นเป็น sniper เหรองั้นก็ต้องอยู่ไกลๆหน่อยไหม sniper มันไม่น่าจะยิงได้รัวอะไรมากนะครับแต่ก็น่าจะแรงเอาเรื่องซูมได้ไหมเนี่ยซูมไม่ได้ไม่มีปุ่มซูมข้างหน้ามีเพื่อนเราอยู่นะครับเราต้องฆ่าศัตรูให้ได้6ตัวภายใน3นาที43วินาทีนั่นไง เห็นละเห็นละ มันอยู่ข้างหลัง1ตัวครับ เปิด แง้มแง้มแล้วยัดหน้า เกือบเฮ้ยมาอีก โอเคโอเคโอเค ตั้งหลักสลับกระสุนเปลี่ยนแม็กใหม่ออกมา ไอ้นี่อีกหนึ่งตัวโอเค อ๋อเลือดเรามัน cooldown ได้เอ้ยเลือดเรามันเพิ่มได้นะ regen ได้โอเคเยี่ยมอยู่เหมือนกัน เราจะได้ไม่ตายบ่อยแต่ว่าเลือดมันเต็มแค่11เมื่อกี้เราก็อัพเลือดมันแล้วไม่ใช่เหรอมันไม่เต็มมากกว่านี้หรอครับหรือยังไงค่อยว่ากันอ้าวสวัสดีครับ symbiote สไปเดอร์แมน symbiote เฮ้ย โอ้เยี่ยมมากเพื่อนอันนี้คือเราฆ่าหรือเพื่อนฆ่าน่าจะเพื่อนฆ่านะ ระแวงมากตอนนี้โดนฆ่าไปบ่อยตายแล้วนั่นไงหนึ่งตัวเฮ้ยโอ้โหเพื่อนเอากระบองตีหัวมันเหรอโหดมาก เราใช้ปืนยังจะสู้ไม่ได้เพื่อนเอากระบองตีเพื่อนนี่ก็โหดไปอ้าวเพื่อนตายครับผม อยู่ทางนู้นอยู่ทางนู้นเห็นอยู่เราต้องฆ่าให้ได้อีก3ตัวนั่นไงนั่นไง นั่นไงหายไปอีกหนึ่ง ขาดอีก2ตัวภายใน2นาทีตรงนี้เข้าไม่ได้ต้องเลเวล8ก่อน ต้องไปให้ถึงเลเวล8ถึงจะฆ่าได้ตอนนี้ฝั่งปีศาจมี7ฝั่งเรามี4ค่อยๆแง้มประตูไปทีละบานทีละบาน อยู่แบบระแวง อีกหนึ่งตัวเรียบร้อยทีนี้ตัวสุดท้ายครับไอ้นี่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  ไอ้นี่ไอ้นี่เปิดประตูให้มัน โอเคแล้วฆ่ามันซะเรียบร้อย เอาเลือดครับเลือดอีกโอเค คราวนี้ได้เล่นเป็นลูกซอง ดีเหมือนกันได้เล่นลูกซองบ้างครับคราวนี้ภารกิจคือหากุญแจมา3ดอก กุญแจ3ดอกเอ้ยเดี๋ยว โอเคเก็บไปก่อนหนึ่งฟลินครับฟลินไอ้นี่จำได้มันชื่อฟลินมันมีลูกศรบอกเรานี่ใช่ไหม ว่าเราควรไปทางไหนนะครับ โอฟิล่าเหรอ ไอ้นกตัวนั้นไอ้นกในเกม Garten of Banban ก็มาด้วย ตัวละครใน Garten of Banban มาเยอะมาก โอ้โหเพียบครับ เก็บค่อยๆเก็บทีละตัว ระยะยิงมันไม่ถึงนะ ต้องไปใกล้กว่านี้นิดนึงโอเค ค่อยๆเก็บเรามีปืนนี่มันต้องเข้าไปบวกก็ได้ ดอกที่หนึ่ง คงมีการลุยคงมีการอะไรสักอย่างในห้องนี้เพื่อนเราตายกันหมดเลยแต่เราไม่ตายครับเราโหด อยู่ไหนกุญแจดอกที่สองทางขวามีทางเข้าเจอกุญแจอีกหนึ่งดอก เพื่อนเขาเฝ้าอยู่เพียบ โอเคเก็บสองทีนี้หมดย่างหมดแล้วครับเข้าไปเก็บได้เฮ้ยไม่หมดข้างหลัง เริ่มเล่นใหม่เลยไหมเนี่ยโอ้พระเจ้าเริ่มเล่นใหม่เก็บกุญแจให้ได้3ดอกแล้วคราวนี้เราเล่นเป็นอะไรครับเราเล่นเป็น เราถืออะไรมาเนี่ยสมอเรือสมอเรือมันจะโหดไหมลองดูสิ มันไม่โหดแน่นอนครับถ้าเกิดเจอกับไอ้พวกนี้ที่มันปล่อยพลังใส่เราได้ โชว์อ๋อแต่ทีเดียวตายนะ one hit kill one hit kill จะได้อยู่ เฮ้ยห้องนี้มีกุญแจ2ดอกเลยครับ1ก่อนโอเคเอ้ยดีดีดีคราวนี้ไม่ต้องเล่นไกล ได้2ดอกนี้เสร็จปุ๊บเข้าประตูซ้ายใช่ไหมคือต้องแบบต้องซุ่มแล้วไปตีข้างหลังอะหรือไม่ก็แบบยังไงอะคือมัน one hit kill ไงตีทีเดียวตายนะครับสมอเรือโหดอยู่ แต่มันก็เสี่ยงไงถ้าเราโดนลุมก็อาจแย่ได้เฮ้ยโอ้โหกุญแจแบบ นิ่มๆเรียบร้อยเอาเลยกลายเป็นว่าสมอเรือดีกว่าปืนเหรอ ฆ่าคนให้ได้10คนโอเค เริ่มจากคนนี้ก่อน โชว์หายไปหนึ่งครับเราเล่นเป็นตัวละครอะไรก็ไม่รู้นะตอนนี้นะ นี่อีกหนึ่งอีกหนึ่ง เอาไหนล่ะไหนล่ะโอเคเรียบร้อยสรุปเราเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่ก็ช่างมันก่อนเราไล่ฆ่าคนก่อน หายไปอีกหนึ่งแล้วก็ข้างหน้าครับเขายังไม่เห็นเรายิงทำไมครับผมหายไปอีกสองตอนนี้ฆ่าได้สี่ถ้าเราเล่นเป็นบอทพวกนี้ เราก็ไม่ต้องกลัวอะไรเลยนะ มันเลือดเราเยอะแล้วแบบเราแบบแทบจะไร้เทียมทาน one hit kill ครับโจมตีทีเดียวตาย แล้วเราก็ยังหา ไล่ฆ่าคนต่อไปเรียบร้อย คนที่หกศพที่หกของเรา ห้องนี้มีอีกไหม มี ยิงอะไรครับโจ๊กเกอร์ชุบโจ๊กเกอร์ก็มี หลังบ้านก็น่าจะมีคนอยู่นี่ไง เขายิงข้างหลังเราเหรอ เอากลายเป็นว่าเล่นใหม่ โอเคไม่เป็นไร อันนี้เราต้องระวังดีๆนะครับ เราไม่ได้ไร้เทียมทาน เราเจอปืนโหดๆยิงก็ตายเหมือนกันมัน <laughs> ใหญ่กันนี่ใหญ่กันนี่ก็มา รอบฆ่าดีที่สุดครับ ระวังให้ดี ระวังเจอปืนแบบคราวที่แล้ว ไม่ว่าจะเล่นเป็นอะไรก็ต้องระวังใช่ไหม เห็น ชาแซมถือสมอเรือ ต้องคอยระวังเพื่อนมัน มาเฟียไม่กลัวกลัวมาเยอะครับ นี่เขาโหดนี่ไงนี่ไง มันถือไอตัวนี้ถือ sniper เหมือนมีเพื่อนเราจะไปจัดการกับเขาอ๋อเพื่อนเราอยู่อีกห้องนึงรอจังหวะหันหลัง โชว์เรียบร้อยโอเค เปิดประตูให้เพื่อน โอ้เพื่อนเราก็เก็บเหมือนกันเว้ยเอ๊ะเพื่อนเราอึดอ่ะเพื่อนเราเลือดเยอะทำไมเราเลือดน้อย สวัสดีครับ นี่ก็มาจาก Garten of Banban ใช่ไหม มองซ้ายมองขวา เล่นเป็นอะไรก็ระแวง นั่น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 เจอละสไปเดอร์แมนถือไรเฟิลเฮ้ยโอ้ไอ้นี่ฆ่าเพื่อนเราได้ไง มาจากไหนก็ไม่รู้ครับดีก็ไม่เอากระบองฟาดหน้าเรา บวกเลยได้ไหม อ๋อถ้าเป็นปืนธรรมดาไม่เท่าไหร่ สู้ได้บวกได้ครับ อย่าไปเจอเป็นไรเฟิลแล้วกัน อันนั้นก็ ทีเดียวนิดเลือดเกือบหมด มองซ้ายมองขวา โอเค นี่เพื่อนเรา รองเท้า ขอบคุณมาก เอาไว้หนี จะได้หนีไวๆ ไม่อยู่ เฮ้ย มียิง มียิง ชาแซม ชาแซมถือปืน ชาแซมถือปืน submachine gun ไปอีกหนึ่งเรียบร้อย ข้างนอกระวังให้ดี มันจะมีคนซุ่มใส่เรา ซุ่มยิงเราอยู่ครับ โอเค ไม่มี เราหยิบปืนไม่ได้นะ เพราะว่าเรา เป็นฝั่ง monster นะครับ ไอตัวนั้นครับ ตัวนั้นมันมีไรเฟิลล่อมันเข้ามาใกล้ๆครับ โชว์หาย เยี่ยมมากเหลืออีกสองค่อยๆเล่นไป ค่อยๆสำรวจพื้นที่ไปครับ ขาด17 วินาที 15 14 13 12 ตายไปก่อนหนึ่ง เรียบร้อย10 วิสุดท้ายชนะพอดี โอ้โห เกือบแพ้ โอ้จัดว่าป่วนอยู่ เอาความเร็ว เอาเลือด เอามาก่อนครับ เอาอะไรเอามาได้เอามาก่อน แล้วมันมีร้านค้าด้วยนะ เขาขายอะไร อ๋อ ขายเป็น skin นะครับ เป็นทางฝั่ง bot แล้วก็ฝั่งตัวละครต่างๆนั่นเองเนาะ มีให้เลือกมากมายหลายอย่าง เก็บตังค์มาซื้อก็ได้นะ หรือจะดูโฆษณาก็ได้ โอเคผมประมาณนี้แล้วนี่ก็คือเกม Craft Shooter FPS Battle นะครับ ก็เรียกกันว่า Craft Shooter แล้วกันเนาะ ชื่อมันจะยาวไปไหนครับ โอเคผมมาณวันนี้เสาร์นี้พี่อาร์ม catzgamer และเกม Craft Shooter ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายทุกคนแล้วเจอกันครับ ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม